ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยามาตามแนวทางของแม่คำปุ่นนะคะงวดที่ผ่านมานี่ เพิ่นบอกว่าพระบอกเลขนะคะ พระบอกเลขหนึ่งสี่หนึ่งนะคะ เขาสี่หนึ่งตรงๆนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ คนป่วยให้เลขนะคะ คนป่วยป่วยผู้ป่วยติดเตียงนะคะกำเลขออกมาให้สองตัวห้างเดียวนะคะ แล้วเพิ่นก็ฝันนะคะ ฝันว่าลูกสาวตายนะคะ ลูกสาวตาย อายุเท่าใดนะคะ ไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยค่ะ เอ้ยหน้าเพิ่นเลี้ยงงัวนะคะงัวเต็มเลยนะคะ เพิ่นก็ไปเกี่ยวหญ้าให้งัวนะคะ นะคะ เพิ่นจะฟ้าวไปเกี่ยวหญ้าเดี๋ยวนนทิยาจะพาไปสอบถามน้ำกัน ว่าเพิ่นฝันจังใดเลขผู้ป่วยติดเตียงให้มาเป็นโตใดเลขพระมาหรือยังนะคะสำหรับแม่คำปุนนะคะ เลี้ยงทั้งงัวทั้งไก่ทั้งเป็ดนะคะ อืม
เลขสามตัวก็ได้จะบ่ซื้อ
อืมซื้อแล้วซื้อบ่ตัดเนาะ
เอ้อ
พระบ้านไหนแม่พระบ้านเฮานี่บ่ค่ะ
พระบ้านประกุง
เพิ่นบอกเพิ่นเพิ่นเพิ่นบอกหยังก่อนเนี่ย
วันนี้บ่ทันได้เห็นเพิ่นเด้ หนึ่งสี่หนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่ง
อืมมันก็ถือตรงๆเลยตอนนั้นสิไปตัดยากหยัง
กระทึกร้านสาวเราก็ถือก
อ๋อแต่ว่าแม่ซื้อสามตัวบ่ค่ะ
บัดนี้
ซื้อหนึ่งสี่
ซื้อสามตัว
ซื้อบ่ตัด
อื
อืม
ม
โลภมาก
โอ้ยเนาะเสียดายจ้ะ
ก็เลยถามเพิ่นนั่นล่ะ
เพิ่นมาบิณฑบาตบ่แม่
บ่ แม่ไปซื้อของก็เลยจอดได้เห็นเพิ่น
ค่ะ
ก็เลยถามมันเอาหลวงตาสิไปหยังโอ้สิไปเฮือนนี่ยุ่นล่ะสิไปซื้อเลขแล้วว่า
ค่ะ
อันเราก็เลยอั่น <coughs> บ่ซื้อดอกเราเลยวางสิ
อืม
เอาคันบ่ซื้อและสิอันอัน <coughs> คือสิกลับไปคันไหนตัวดีคือบ่บอกแน่ก็เลยวางสิ
อืม
บัดนี้อั่น <coughs> ก็เลยว่า บอกแน่เด้อค่ะสันนะตัวดีได้ตัวดีมากก็เลยว่าหนึ่งสี่หนึ่งซื้อเอาโลดคันวางสิ
อืมหนึ่งสี่หนึ่งมันก็ออกศูนย์สี่หนึ่ง
ออกศูนย์สี่หนึ่งเนาะ
เกือบแตกสามโตเนาะสองโตก็ตรงๆเลยบ่ได้กลับเด้อล่ะ
เกือบเกือบแตกสามตัวตัวนี้
อืม
จ้ะ
บัดนี้มัน ซื้อก็ซื้อ แบบจังไรวะบ่เคยไปซื้อน้ำพอใหญ่นี่ก็เห็นเพิ่นเพิ่นมันก็กลับไปบัดนี้
อืม
แต่ว่าคิดว่าสิถือก็ยังบ่ถืออยู่เนาะยังมันหลุยอยู่ก็เลยวางสิเพิ่น
บางงวดนี้บ่ทันเห็นเพิ่นแม่นบ่ค่ะ
บอกวันนี้ท่านให้เห็นเพิ่นเด้
คือได้ยินข่าวว่าแม่ฝันแม่ฝันจั่งใดคะงวดนี้
วันว่าจะได้แห่ที่ได้ไปบวชนาคไหม
แห่อยู่เรือนไผค่ะอยู่บ้านหลังใด
บวชลูก อยู่ อยู่เฮือนเฮานั่นล่ะ
บ่ได้
เลขที่บ้านเจ้าหยัง
บ่แม่นบ้านหลังนี้บ่
อืม
บ่บ้านไม่บ้าน
บ่อยู่ในบ้าน
วัวเฮือนข่อยไหมอยู่เฮือนข่อยนะ
อ๋อเพิ่นมีบ้านอีกหลังหนึ่ง
แม่นจ้ะอันนี้เที่ยงหน้าพุ่นเด้นี่
อืมจังหน้าคือใหญ่แท้
เอ้าเที่ยงหน้าพุ่นเด้นี่
อืม
อืม
เอาคือฝันว่าจะได้เฮ็ดบุญแต่จะได้ไปอั่น <coughs> ถ้าได้ไปบวชตะหลานที่บวชบักน้องตังนะ
จ้ะ
ฝันว่าแม่มันตาย แล้วสิไปบวชว่าซั่น
ค่ะ
บัดอีกสองสามมื้อมาก็เลยอั่น วันว่าสิได้บวชลูกชายเพิ่นเอาย้ายปานนั้นขี่รถออกไปก่อนไปเอากองเม้งไปเถอะมาออกไปเถอะว่าซั่นย้านบ่ทันเพิ่นแห่ว่าซั่น
จ้ะ
เอาคือแต่ฝันว่าได้แห่เฮ็ดบุญแท้สิบ่ดีอยู่บ่ซั่น
มีมีเลขในใจบ่
อันดีเลยนะ เอาเลขเลขบ้านนั่นดิ
เลขบ้านก็เจ็ดแปด อันเพิ่นอันอันไปเผาหมู่บ้านนี่ผู้เพิ่นนอนนั่นตาย
จ้ะ
สี่อั่นสี่สิบสามปี
จ้ะ เพิ่นบอกเลขบ่
บ่บัดนี้เลยไปเฮียนยายเฒ่าๆเลยไปหาเพิ่นแม่ยาย บัดนี้เจ้าของผู้เลี้ยงเพิ่นเลยว่า
จ้ะ
เพิ่นกำขึ้นมาจั่งซี้แม่ว่าซั่นเพิ่นให้เก้าศูนย์ว่าซั่น
อ๋อจ้ะอัน
เพิ่นตายแล้วบ่แม่
หากะเพราบ่หรือยังไง
บ่บ่ ให้ว่าผู้ไปเผานั่นแต่ตายแล้วแต่ว่ายายนี่แล้วยัง นอนอยู่เตียงอยู่
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ
ผู้ป่วยติดเตียง
อืมเป็นผู้ป่วยติดเตียง
นอนกำเลขให้เก้าศูนย์เพิ่นเอาเลขมาแต่ไสล่ะแม่
เออให้ให้ผู้เพิ่นเลี้ยง บ่รู้ว่ากับเพิ่นเขาบอกว่า อัน เขามาให้อันเอาเขาว่าให้ผัวอายุเก้าสิบปีเพิ่นว่าจั่งซี้แหม
อ๋อจ้ะอยู่ก็บอกว่าขึ้นมาเองแม่นบ่จ้ะ
อืม ผู้ป่วยให้เลขเนาะ
แม่นเพิ่น เพิ่นให้ผู้เพิ่นเลี้ยอันผู้เพิ่นดูแลเพิ่นนั่นล่ะ
อ๋อเพิ่นให้เลขผู้ดูแลเพิ่น
เออบัดนี้มื้อนี้เลยไปเบิ่งมันเพิ่นเลยบอกจั่งซี้แหม
จ้ะจ้ะโอ้ โอ้จ้ะจ้ะจ้ะเจ้าเลยไปเยี่ยม
เพิ่นเพิ่นเอาใส่กระดาษให้เลย
อืม
อืมจ้ะ
กำกำให้ผู้อันผู้เพิ่นเลี้ยงน่ะ
อ๋อจ้ะจ้ะ
เพิ่นน่ะบอกว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิเขาให้เพิ่นเก้าสิบปีว่าซั่น
อืมจ้ะจ้ะ
อืม
มันสิบ่ได้ออกอายุแม่พันปีหลวงติ
บ่รู้ก็แล้วนี่ก็เลย
แต่ว่าแม่อั่นฝันว่าได้ไปแห่แห่อยู่บ้านเลขที่เจ็ดแปดบ่ค่ะที่ว่าแห่แห่งานบวชน่ะ
เออแห่สิบวชอยู่งานนี่ล่ะ
เป็นสรุปว่าบ้านหลังนั้นเป็นงานเนาะบ้านเลขที่เจ็ดแปดหมู่หยังจ้ะ
หมู่สามจ้ะ
ฝันสองคืนฝันคือกันแล้วก็แห่อยู่บ้านหลังเดียวกันบ่แม่
แม่นมีแต่ได้แห่อยู่
อืม อืม
เอาคือสิได้แต่เฮ็ดบุญแท้ว่าซั่น
ฟันดีเนาะฟันนั่นมีแต่มีแต่ฟันแต่เกี่ยวกับอันนี้
อืมมีแต่ได้เฮ็ดบุญบวชลูกชายหลานี่ล่ะ คืนสุดท้ายได้ฝันว่าได้ไปบวช
อืม แล้วลูกชายคนที่ฝันว่าเพิ่นจะบวชอายุเท่าใดแม่
เพิ่นเกิดพ.ศ. สามสิบเอ็ดนะ
สามสิบเอ็ด
ข่อยสามสิบสอง เดี๋ยวเด้อข่อยสามสิบสอง
สามสิบเอ็ดกับหกสิบเอ่อเจ็ดก็สิเป็น สิบ สิบเจ็ดปีสิบหกปีสิบเจ็ดปี
บ่แม่นบ่ได้น้อยปานนั้นดอก
เอ้ยบ่แม่นสามสิบ
เราตกสามสิบขึ้น
เว้าผิดสามสิบหกสามสิบเจ็ด
จ้ะ
สามสิบหกสามสิบเจ็ดแต่สามสิบแปดพู้นแล้ว สามเจ็ดย่างสามสิบแปดพู้นแล้วแม่นบ่แป้ง
เพราะว่าเพราะว่าเขา
เพราะว่าสามสามสิบเอ็ดไปลบหกสิบเอ็ดแม่มันก็ สามสิบเจ็ดย่างสามสิบแปดพู้นแล้วอายุเพิ่น
เพราะว่าข่อยสามสิบข่อยเกิดพศสามสองเนาะข่อยก็สามสิบสามสามสิบสี่แล้วไหม
บ่
จ้ะ
เพิ่นต้องสามสิบห้ามันเป็น
แม่น
อืม บวกลบบวกลบกันเด้อ ฝันบวชสองคืนก็มีแต่คนนี้บ่แม่
บ่หลานหน่อย ฝันว่าแม่มันตายแม่มัน
อื ม
แม่มันเกิดพศยี่สิบแปดเด้
จ้ะ
ผู้ผู้เกิดพศยี่สิบแปดสิได้จักปีเฮ็ดเบิ่งก็ดู
สามสิบเอ็ดลบหกสิบเจ็ดสามสิบหกปี
เพราะเราต้องแก่กว่าข่อยสองปี
หกกับเก้ากับตัวเดียวกันเนาะ
จ้ะ
เพิ่นคนที่ฝันว่าเพิ่นบวชนี่สองคืนนี่สองคืนเพิ่นอายุ เพิ่นอายุสามสิบหกปี คนที่บวชสองคืนซ้อนก็มีแต่เพิ่นบวชแม่นบ่แม่
ละ
สามสิบหกปี
แม่มันน่ะฝันว่าแม่มันตายว่ามันสิบวชมันเด็กน้อยอยู่
บวชให้แม่ แล้วแม่ตายแม่ตายเกิดพศใดคะมา
แม่พ่อสอยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดลบหกเจ็ดแม่สามสิบเก้าความเป็นจริงเพิ่นตายไปแม่เพิ่นน่ะ
บ่แล้ว
ฝันว่าแม่เพิ่นตายบัดนี้ลูกชายเพิ่นเลยสิบวชให้อืมแม่ตาย
นั่น แม่น
แม่ตายความเป็นจริงบ่ทันตายเลย แม่ตายอายุสามสิบเก้าฝันเป็นเรื่องเป็นราวแท้ฝันว่า แม่ของเพิ่นนี่เป็นลูกสาวของแม่บ่
แม่น
โอ้สรุปสรุป สรุปแม่แต่ว่าเลขผู้ป่วยให้เลขนี่บ่ได้ฝันเรื่องจริงแม่นบ่แม่ ผู้ป่วยให้เลขเก้าศูนย์กำอยู่มือนี่ไหมเรื่องจริงหรือเรื่องฝัน
เรื่อง
เรื่องจริง
เรื่องจริงที่ดอก
อืม
เอ้าเพิ่นวาจั่งสิเอาให้กูอายุเก้าสิบปีเพิ่นวาจั่งสิแหม่ยายนั่นแหม
อืม สรุปเด้อค่ะ แม่ปุ้นเพิ่นก็สิฟ้าวไปเกี่ยวหญ้าให้งัวเอ่อเรื่องจริงนี่ผู้ป่วยนอนติดเตียงเพิ่นกำเลขให้คือเก้าศูนย์นะคะ นะคะ แล้วความฝันแม่คำปูนฝัน ฝันว่าบ้านเลขที่เป็นงานนะคะ ฝันสองคืนซ้อน ฝันว่าลูกสาวตาย ลูกสาวเพิ่นตาย อายุสามสิบเก้าปีความเป็นจริงยังไม่ตาย ลูกชายเพิ่นจะบวชให้แม่ ลูกชายคนที่จะบวชอายุสามสิบหกปีนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเลขสามหกกับสามเก้าคล้ายๆกันเนาะเพราะเลขกลับหัวนะคะ
จ้ะ กลับหัวจ้ะ
เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพิ่นฝันสองคืนซ้อนนะคะฝันเกี่ยวบ้านแล้วก็ได้ไปแห่งานบวชฝันสองคืนนะคะ บ้านเลขที่เจ็ดแปดหมู่สามอายุหลานที่จะบวชสามสิบหกอายุลูกสาวคนที่ตายจริงๆไม่ได้ตายนะคะ ตายเฉพาะในฝันอายุสามสิบเก้าปี ผู้ป่วยติดเตียงให้เลขเก้าศูนย์หางเดียวนะคะอ้าว
โดด <laughs>
ขอบคุณ ขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ให้ เอฟซีสวัสดีแนวทางของแม่คำปุ่นนะคะเพิ่นจะไปไสเจ้า
ไปหับ
ครับ ร้านไปโรงพยาบาล
อ๋อร้านอยู่โรงพยาบาลอื เดินเบิ่งเบิ่งหน้าเพิ่นเพิ่นเลี้ยงงัวพี่น้องงัวหลายหลายนอนอากาศดีดีนอนเต็มเดินเลยนะคะที่อยู่นี่ตั้งหลายไร่บ่เฮ็ดนาเลยติแม่
หายไปหลาย
บ่
ให้งัวให้ควายอยู่ดีให้เนาะ
นาก็เฮ็ดหลายแล้วเนาะ
อืมบ่อยู่นะบ่อยู่บ้านเลยอยู่แต่นาแม่นบ่แม่
โอ้มีคนกิน
อยู่บ้านก็อยู่
ยามกลางคืนนอนนี่หรือนอนบ้าน
นอนบ้าน
อืมที่นอนฝันนี่ฝันอยู่ในบ้านอ้าวขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะ ที่แบ่งปันวันนี้ให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของแม่นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า จ้า
เราซื้อคำปน
เอา